โทษพี่น้องเอ้ย มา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 ตามด่วนเลยโค้งสุดท้าย
อืมสิออกแล้วบ่
ปูสามตาพี่น้องเนาะ โอ้ยโพดแล้วโพดแล้ว
อืม
พากันมาหยังกัน
เอามาขอโชคขอหมันฝาก เอฟ ซี ครับผมปู เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างมาตามนัด
ขอ ขอน้ำปูพญานาคปูศรีสุโธนะ
อืม
โอ้
เนี่ยความเล่าเนี่ย
โอ้
อืม เรามาให้มันขึ้น
มาคืนนี้
เฮ้
อืม
ป๊าด
นี่แมนบ่แมน ไม่จมห่อน
โอ้ โตเดียวเลยบ่ปู่
เออ
เพิ่นฮ้อน
จมห่อนจมมาเป็นแต่อยู่
อืม
เอ้า
พ่อกูอยู่กลางน้ำแล้ววะ
โอ้
ห่อน
ฮ้อนโอ้เพิ่นฮ้อน
อืม อืม เรามากลางน้ำเรามาแพร่กลางน้ำโอ้
โอ้เพิ่นอยากมักอยู่หม่องซุ่มหม่องเย็น
แมนแมนเราบอกว่ามาหาเราห่อน
เพิ่น
อืม
เราห่อนวิซ่าเราเราห่อน
อืม
โอ้โธ่
ตาไฟเรา
อืม
อ่า
ต้องอยู่ใกล้ๆน้ำ
เมื่อ
อืม ไปอยู่น้ำน้ำน้ำในไปสัน
อืม
อืม
เรามักไปสัน
อืม
อืม
มาเมื่อคืนเห็นบ่หลวงพี่
มาเมื่อคืน
ปาดโทษพี่น้องเอ้ย
อื ม
มาแล้วมาแล้วใครที่รอ
อืม
แต่หางบ่แรงเลยแต่ให้ปริศนามา
หืม
ให้ปริศนามา
มาก่อนออก
อืม
อืม
เป็นปริศนาบ่ค่ะ
แม่นตัวกติง่ายหรอก
ค่ะ
เฮ้เพิ่นว่าจังไดนะครับ
ปล่อยเฟซไปแล้ว
โอ้
เพิ่นว่าจังไดนะครับ
เป็นว่าจั่งใดค่ะ
เอ้าบอกไปตรงๆรู้แล้ว
อืม
ฮะ
หกหนึ่งห้า
พู้นน่ะปริศนา
เออ ปริศนาตีเอาเองหกหนึ่งห้าท่าน
ปาดโค้งสุดท้ายแล้ว
คงตัวไทยขึ้น
โตเดียวเม็ดเดียว
ตัวเดียวเม็ดเดียว
ปาดโต
อืมมันส่องเจี๊ยบตัวนี้
ฮะ
เจี๊ยบหนึ่งหกห้านี่
เออ
เพิ่นให้หยังก่อค่ะ
หกหนึ่งห้าอันนี้
โอ้สมุรับกัน
เออ
บ่ได้เอาของผู้ใดมาลงเลยนี่
เอาซอง <laughs> ซื้อซองซื้อซอง
ฝันเอง นอนเองฝันเอง
เออ โอ
อ่
้
เออ
า
เจี๊ยบเจี๊ยบหนึ่งหกขา
ออก ออกซื้อซอง
เอา
แต่ว่าปูไหมา
ตัวนี้
หกหนึ่งห้า
หกหนึ่งห้าโอ
อืม
เออ ป้าดตัวสามตัวเลยตัวนี้
อืม หกหนึ่งห้า
เอาพี่น้องเด้อ
แต่แท้ว่าปู แต่แท้งวดเดียวมาว่ามีหอนไงหรือปูว่าสนอก
เออ
เอางวดเดียวมาบ่ได้บอกแล้วว่า
แต่แต่สวยดีว่าหัน
เอ้าก็หนึ่งเด้มา
อืม มันก็หนึ่ง
อืม
หนึ่งหาออกหนึ่งหกเนาะ
ขามันก็ออกหนึ่งหกเพราะว่าสามตัวมีหอนไง
ครับผม
โอ
อืม้
แล้วเขาได้เกียรตัวเดียว
งวดนี้ หกหนึ่งห้าวะติค่ะ
เออหัวนี่ฝันมันขึ้นวันนี้
อื
โอ
มัน้ขึ้นนั่นละ
ม
สามตัว
จม
จมว่าหยังล่ะค่ะ
ไข่เนี่ยจมให้เรา
เออ
โอ้
มันจมบอกเลขก็บ่ถือบ่ต้องมาหากันอีกเรื่องว่าสนุก
โอ
อื้ ม
มาไว้วัดนี่
อืม
เฮ้ยพี่ หัวโบราณก็ใจน้อยเสียมันผู้บ่ถิ่มดอกว่าท่าน
เออ
โอ
โอ
เออ้เก่าละให้
้
อืม หกหนึ่งห้า
อืม
ตัวเดียว
เออ
เม็ดเดียวพี่น้อง
เม็ดเดียวตัวเดียวเม็ดเดียว
อ่า
ล่าสุด
โอ
อืม้
ตัว
สุดสุดสุดก้อนออกแล้วสิ
สุดสุด
อ่า
ออกแล้วล่ะเนาะ
สุดก้อนดอกแมน
อ่า
สองตัวบ่มีบ่ผู้เหือ
เอาเอาเอาแต่ว่า
จะได้สองตัวกระตัดเอาอยู่หันแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถามแป๊บนึง ที่ว่าปู่ว่าสิย่างลงไปอัน ทางใต้ได้ไปอยู่บ่ขึ้น
ไป
เพิ่นเลยนำขึ้นมาบอกนี่บ่
เออ
โอ
พู
้
ดแล้วก็ฮอดสายใหญ่ๆพุ่นอยู่
ลงไปเลือกเลย
อืม
อืม
ป๊าดแต่ว่าตอนไปหันบ่ได้ขึ้นมา ไปนั่งน่ะ
บ่ บ่นางบ่ดอก
เพิ่นเลยขึ้นมานำมาบอกทางพี่
เออนางมาบอกเทิงพี่
โอ้
มาเข้าฝันอยู่พี่ จมบอกจำเล็กบ่ถือว่าซั่นดอก
อืม อ่า
เออ
ถือกระถือก็สอง
บอกเลขบ่ถือบ่ได้มาหาอีกเที่ยเด้อมา
นี่ปากกาเอา
อืม
มาบ่รัดเนี่ยเจน้อยแล้วปู่บ่ถิ่มดอกว่าซั่น
ผู้บ่ทิมหรอกติ
อืม
อืม
ให้ไว้สามตัวเลย
อืม
ฮอดหุ่นไว้ว่าซั่นบ่เป็นตาอยู่
โอ
บ่พากูอยู่กลางน้ำแล้วว่ะ
้
หาบ่มี
โอ้เพิ่นมักจังสั่นติ
มันบ่มีแพบ่มีสายไงปู่ซั่นดอก
อืม
อ่า
อืม
อืมอยู่แล้วก็อยู่ไปก่อนว่าซั่นดอก
อืม
แสดงว่าล่าสุด
อืม
ได้สิบสองล้านงวดนี้เดี๋ยวสิขุดสาบ่ไงให้ปู่ซั่นดอก
หกหนึ่งห้า
อืม
เป็นอยากอยู่น้ำน้ำนี่ท้องหกหนึ่งห้านี่บ่
อืม โค้งสุดท้ายพี่น้องมาตามโค้งสุดท้าย
อืม
หกหนึ่งห้า
อืม
อ่าสุดตองวดจ้ะตามนั่นแหละ
โค้งสุดท้าย คันแหกโค้งก็เจ็บเบิดแล้วฮะ
เอางวดนั้นก็
อืม
อืม
มือสุดท้ายต้องสี่ตัว
อืม
เนียน
สามตัวแตกก็
อืม
อืม
อ่า
คันแหกโค้งก็บาดเจ็บอ่ะ
อืม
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 หกหนึ่งห้าพี่น้อง
อืม แต่ของข่อยเองอันนั้น
อืม อ่ะ
สี่แปดสี่มาถึงมาตรงนั้นตัวสี่แปดสี่สี่ศูนย์นั่นละ
อ่า อันซ่องอันที่ว่าเขาจะมาถวายซ่องเนาะ
เออ เออเออนั่นตัวฝัน
อืม
ครับผม
อืม
เออได้ลอตเตอรี่ไปพร้อมไม่สองใบสี่แปดสี่นะ
อืม
อ่า
อืมก็เป็นศูนย์สี่
อืม
สี่ศูนย์ อืม
อืม
แต่ได้สุดๆทอนๆมาขึ้นดีนี่จุ่มให้ไหลมากก็บอกเลข
อืม สุดสุดร้อนร้อน
อืม
ว่าถือเยอะเทียอะไรปูว่าสะดอก
อืม
อืมเขาจะมานำสุมวัดถิ่มนี่ว่าสนอก อ่า
อืมโอ้ยบ่เขียนใหม่บ่ละพี่น้องเลย
อืม
อืม
ของผู้ใดก็อย่าให้ก็อย่าคือกัน
ของไผ
ของของปูตัวนี้
ของปูตัวเนี่ย
บ่อันอื่นไหม
เอา ไม่รู้แหละ
อืม
บ่
ซ่องซ่องไหมนี่ไหมซื้อ
อืม
บ่
ซ่องเกียบนี่ไหม
ช่องเอ่อ
บ่อ๋อ
เกียบหนึ่งหกห้าดินี่ค่ะนี่
อ่า
บ่ อืม
ช่องเจี๊ยบหนึ่งหกห้าสะดอกมา
เอา
ทายอยู่นี่แม่ปูทายอยู่นี่แม่ปู
สามตัวสลับ อ่าปูทายอยู่นี่ติ
เออมายามใดก็เริ่มจะซื้อมาหาเฮงมาหาเฮง
เออเรียกว่าหนึ่งหกห้านี่หนึ่งหกห้า
อืม
เออ
อย่าลืมแหม่
เออ
มาก็เริ่มจะมาหาเฮง
ครับ
เออ
อ่าพี่น้องคง
เอาตัดเอาตัดเอา
ตัดเอาเนาะ
ค่ะ
อืม
ตัดเอาเลย
อืม
นั่น
สำหรับชุดโค้งสุดท้าย
ค่ะ
สังกะรีเขามาเรา
อ่า
ชุดโค้งชุดไทาย
หนึ่งห้าหนึ่งหกอยู่หันละพี่น้อง
อ่า
ถ้าบ่มาเล่นน้ำก็บ่ได้สังกะรีนอนบ่หลับว่าซั่น
อ่ะ
<laughs> คิดฮอดบ่
คิดฮอด
อ่า
เอา
ตัดเอาเนาะ
ให้เฮงๆ
นั่นก็มาแตตีสี่ว่าแตตลาด
ที่หนึ่งหกหกหนึ่งกับไม่เนี่ยคือกันดิ
อ่า
อ่า
เนาะ
มาเมื่อคืนนี่หกหนึ่งหาตัวเดียว
อืม
มามามาเขากล้องสังกะรี
โอ้สังกะรีติ
ฝันบ่
ฝันบ่ ฝันดีบ่ เอาชุดชุดก่อนออกเลยให้ว่า
อ่ะ
สิพาไปเที่ยวทั่วประเทศทั่วโลกเข้ามา
อืม
อืม
ลูกศิษย์เต็มวัดเลยติ
ลูกศิษย์เต็มวัด
เออ
มารอวันสุดท้ายพี่น้อง
อืม
โอ้ผู้ใดมาก็ได้ดิ
อืม เอาแค่นี้แหละเม็ดเดียวโค้ง
อืม
เม็ดเดียว
สุดท้าย
เม็ดเดียวคงสุดท้ายเม็ด
มาตอน
อ่า
เดียวฝันบ่ขึ้นอีกละ
โอ้ยมาเมื่อคืนพร้อมเนาะ
อืม
ให้มาปริศนาเลยเตียวท่านหกดึงหาแล้วว่าเอ้ามันมันปริศนาอยู่ปูท่านเปรียบอยู่
อ่ะ โอ้ปริศนา
เออ
งงคือกันดิ
เออ
เออมันปริศนา
งงตึ๊บเลยปริศนาเรา
เออ มันก็หมุนเอาเนี่ยหันล่ะพี่น้อง
แต่ว่าบ่แดงวะสิครับ
เออแดงบ่
หมูแดงเราเว้าเองเนาะที่แดงเลยเราบ่ได้เราบ่ได้เขียนให้เนาะ
โอ้
โอ้เพิ่นเว้า
ที่
อืม
อ
เราเอืงก็ปากเรา
ม อืม
อืมเราให้ปริศนามาเลย
ครับผม
อืม เอาแม่นๆแล้วปูงว่านี่ว่าให้ปริศนาเออบ่ให้ปิก็ปริศนาแน่ล่ะว่าซั่นแล้วว่า
นะ
อืม
ตัวเออปริศนาแบบไปปูหกดึงหาแล้ว
อืม อืม
อื ม อ่าเอาชุดโค้งจุดท้ายได้เพียงได้อชุดต้องวัดกะบ่หลาย
อืม อืม
เนาะกะเป็นเลขที่ว่าโยมเพิ่นมาถวายซ่องกันแหละ
อีสองซองเนาะมื้อเนาะ
อ่ามีสองซ่อง
เดี๋ยวจะย้อนให้ฟัง
อ่า แล้วก็มาโค้งจุดท้าย
อืม
อ่า
มื้อนี้
อ่าก่อนออกให้เพิ่นมาให้ย้ำก่อนออกได้เพียงเด้อสำหรับปู่สามตา
อืมผู้ใดถาผู้ใดรอบ่
เนาะ อ่าว่าสิเฮ็ดแพร่ว่าซั่นอยู่ข้างหลังนี่ละ
เอ้ยมองนี่ละ
อ่ามีโอกาสได้เฮ็ดแพร่ขั้นสามตัวแตกงวดนี่ว่าซั่นพี่น้อง
อ๋อ
อืม
อ่าสิไปนอนอยู่กลางแพร่ได้ซุ่มสิเย็นเพิ่นว่า
อืมเพิ่นฮ้อน
เออ
อยู่นี่บ่มีไม้ไผ่ไม้ไผ่ฟรีต้องซื้อ
อืม
<laughs> เออ
อ่า
อืม
เอา
เพื่อมีโชคนำกันเพื่อได้ร่วมบุญนำกันอ่าพี่น้อง
อ่า อ่าอ่าจับให้เพิ่นเนี่ยอ่าพี่น้องอืม
อ่ะจะได้แคปภาพง่ายๆพี่น้องนี่
อืม อืม
อ่า หนึ่งห้าหนึ่งหก
อ่า
ไม่หนึ่งหกหาได้ให้กันหนึ่งหกหาได้ป่ะปู
อ่า อ่าแล้วแต่สิเฮ็ดสิ
เอ้า เราให้ปริศนามาแล้วก็ยังว่า
โอ้ปริศนามาแล้วแล้วแต่
อืม
เออ
จิแล้วแต่จิหมุน
สองตัวเดี๋ยวปูท่านเอาอยากได้สองตัวก็ตัดเอาระวังสิ
อ่า โอ้
อืม
ก็ตัดเอา
อ่าแคปหน้าจอพี่น้องนะฝาก
หรือจะสามตัวแตก
อ่าตามตัวตั้งเลยเร็ว
เออสามตัว
เนาะเฮงๆปังๆทุกท่าน
นี่สิเป็นแต่แล้วรถ
ทุกคนครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่ปิดบ่ได้ตา
อ่า